คุณพี่สนธยาอยู่ในสายสวัสดีค่ะคุณสนธยาคะ
สวัสดีค่ะ คุณถนอมพี่คุณจินนี่
ค่ะถามได้เลยค่ะ
เอ่อคือก่อนหน้านี้เคยถามคุณถนอมมาแล้วนะคะ คือดิฉันได้ซื้อบ้านไว้หลังหนึ่งหลังจากที่จดทะเบียนสมรสแล้วกับพ่อม่ายลูกติด ทีนี้ตามกฎหมายเนี่ยในกรณีที่สามีเสียชีวิตเนี่ยแน่นอนลูกติดต้องมีส่วนในบ้านหลังนั้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้วิธีที่จะโยกย้ายก็คือว่าดิฉันจะโอนให้กับบุคคลที่สามไป โดยมีหนังสือยินยอมจากทางสามี ถูกต้องไหมคะก็คืออันนี้ถือว่าเอออันนี้จะจะเรียนสอบถามคุณถนอมว่า ในกรณีแบบนี้เนี่ยที่สามีเซ็นหนังสือยินยอมและดิฉันทำการโอนให้บุคคลที่สามเนี่ย เอ่อทางลูกติดของสามีไม่สามารถจะมาเรียกร้องสิทธิ์ได้ใช่หรือไม่คะ
ตอบไปแล้วตอนนั้นนะคุณคุณมามีติดใจตรงไหนอีกอ่ะ
ติดใจตรงนี้ค่ะ
มันอยู่ที่มันอยู่นี้นะคุณฟังนะเรื่องนี้นะคุณกับสามีสองคนเป็นผัวเมียกันยังมีชีวิตอยู่ทั้งคู่ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืมเมื่อมีชีวิตอยู่ทั้งคู่เนี่ยถ้าสามีจะยกให้คุณ หรือเขาจะ ยกให้คุณแล้วคุณจะไปยกให้ใครหรือขายให้ใครคุณก็เป็นสิทธิ์ของได้ทั้งหมดเลยเพราะเขาเขามีสิทธิ์เนี่ยก็ไม่เกี่ยวกับลูกเขาครับ
อ๋อคืออย่างนี้ค่ะคุณถนอมที่โทรมาเรียนรบกวนอีกครั้งหนึ่งก็คือว่าเนื่องจากว่าดิฉันไปสอบถามเรื่องการโอนเนี่ยค่าโอนมันตั้งสี่ห้าหมื่นซึ่งดิฉันไม่สามารถจะชำระได้ดิฉันก็เลยปรึกษากับสามีว่าถ้าในกรณีที่ให้สามีออกหนังสือเป็นลายลักษณ์อักษรว่าโอเคแม้ว่าจะเป็นสินสมรสเนี่ยแต่ก็คือว่าบ้านหลังนี้ดิฉันเป็นคนที่จะซื้อส่วนใหญ่ซื้อเองส่วนใหญ่เป็นมรดกได้เงินมรดกมาจากที่ทางทางทางฝ่ายดิฉันเนี่ยไอ้อย่างนั้นใช้ได้ไหมคะคุณถนอม
ทำเป็นแบบพินัยกรรมเหรอคะหรือว่ายังไง
ไม่ปัญหาปัญหาปัญหาคุณคืออะไรตกลงปัญหาค่าโอนเหรอ
ปัญหาก็คือว่าปัญหาก็คือว่าถ้าดิฉันโอนก็คือไม่มีความสามารถในการจ่ายค่าโอนแต่จะ
อืม
เปลี่ยนมาเป็นให้ให้ทางทางสามีเนี่ยออกหนังสือเป็นลายลักษณ์อักษรว่ายินดีที่จะมอบให้โดยที่ไม่ต้องให้ทางลูกของเขาเนี่ยมาแบ่งในสินทรัพย์สมรส
ให้ใคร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 
มอบให้หลานดิฉันค่ะเออมอบมอบให้ดิฉัน
มอบให้หลาน
ให้ดิฉันตอนแรกก็คืออันนั้นจะมอบให้หลานก็คือปัดปัดไปแล้วเพราะว่าสี่ห้าหมื่นเนี่ยดิฉันต้อง
เดี๋ยวนะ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 ผมผมว่าคุณผมว่าคนเราต้องถือหลักสุจริตนะตรงไปตรง
ไม่มี
อืมค่ะ
มานะ ตรงไปตรงมาหนึ่งสามีเขามีลูก
ดิฉันคุณถนอมพูดถูกค่ะแต่แต่คุณถนอมทราบไหมคะว่าบ้านหลังนี้ดิฉันใช้เงินของดิฉันคนเดียวค่ะ ในการซื้อ
เราขอ
อืม
แต่บังเอิญไปซื้อตอน
อนุญาตครับคุณถนอม
เดี๋ยว
ที่
ครับผมขอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
สมรส
อนุญาต
เดี๋ยวนะ
กันแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะสรุป
เดี๋ยวคุณสนธยาฟัง
แล้วโฉนด
ตั้งหลัก
ก่อนนะคะ
ก็เป็นชื่อของดิฉันคนเดียว
ก่อนนะ เอ่อถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องเอาลูกเขามาพูด
แต่มันเป็นสินสมรสนะคะคุณถนอม
มันเป็นสินรบ
มันมันซื้อมันซื้อในระหว่างสินสมรสนะคะ
สิน สมรสกับคุณหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
เมื่อเป็นสินสมรสกับคุณเนี่ยนะมันก็ไม่ต้องเอาเรื่องลูกมาพูดเพราะมันเป็นเรื่องของพ่อ ไม่ใช่เรื่องของลูกถ้าพ่อตายสิลูกถึงจะมีสิทธิ์ที่จะทักท้วง
ก็ก็ดิฉันก็ต้องวางแผนไว้ก่อนสิคะว่าในเมื่อบ้านหลังนี้ดิฉันใช้เงินของดิฉันซื้อร้อยเปอร์เซ็นต์แต่บังเอิญซื้อในระหว่างสมรสแล้วก็ถือเป็นสินสมรส
อ่าโอเค โอเค
ดังนั้นลูกเขาย่อมมีสิทธิ์ในห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี้ถูกไหมคะคุณถนอม
ถ้าอย่างนั้น ใช่
อ่า
จะยังไงก็แล้วแต่ถ้าเป็นสินสมรสลูกเขามีสิทธิ์ถ้าเขาตายแต่ถ้าเขาไม่ตายเขาจะทำพินัยกรรมยกให้คุณก็ใช้
ใช่
อืม
หลักพินัยกรรม
ใช่ค่ะทำพินัยกรรม
อ๋อค่ะค่ะ
ใช่หลักพินัยกรรมว่าถ้าถ้าเขาตายไปปั๊บบ้านที่ดินทั้งนี้ทั้งหมดยกให้คุณซึ่งเป็นภรรยาและเป็นผู้จัดการมรดกไปด้วยในตัวลูกเขาก็จะไม่มีสิทธิ์เลยถ้าอย่างนั้น
อืม ถ้าทำพินัยกรรมเนาะ
อ๋อ
แต่พินัยกรรมจะมีผลต่อเมื่อเขาตายถ้าเขายังไม่ตายและอย่าลืมว่าพินัยกรรมทำใหม่ได้ด้วย
ค่ะอันนี้เข้าใจ ทีนี้พินัยกรรมเนี่ยเวลาทำเนี่ยเราต้องไปทำที่ว่าการเขตไหมคะหรือว่ายังไง
แล้วแต่เขียนเองทั้งฉบับก็ได้อยู่บ้าน
อืม
แล้วแล้วพยานน่ะเดี๋ยวเขาก็เหมาะพยานอะไรที่จะน่าเชื่อถืออะคะ มันต้องมีเป็นพยาน
เขียนเองทั้งฉบับไม่ต้องมีพยาน
อ๋อค่ะค่ะรับทราบค่ะ
ก็ ให้สามีเขียนน่ะเนาะอืม
อืม อืม
อ๋ออ๋อโอเค ได้ได้ถ้าอย่างนั้นดิฉันก็จะเบาใจไปเพราะว่าไม่ต้องมาจ่ายค่าโอนทั้งสี่ห้าหมื่น
<chuckles> วางแผนล่วงหน้า
โอเค
โอเค
ได้ค่ะขอบพระคุณค่ะคุณจิม
<chuckles>
ครับ
มี่คุณถนอมค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคุณฟังก่อนนะฟังให้พี่เจรศักดิ์อธิบายคุณนะ
อืมอ่าเดี๋ยวพี่จิรศักดิ์อธิบายเพิ่มเติมเนาะ
เอ่อพอสมมติว่าพอตายไปมรดกก็จะตกแก่ภรรยา การโอนมรดกตรงนี้ในทางกฎหมายต้องเสียค่าธรรมเนียมยังไงครับพี่เจรศักดิ์ครับ
ค่าธรรมเนียมการโอนมรดกให้แก่ทายาทนะครับ
ครับ
อ่าก็ อ่าจะ คิดแค่เพียงแค่ ร้อยละ ศูนย์จุดห้า
ครับ
ร้อยศูนย์จุดห้าเท่านั้นเองนะครับ
อืม
แต่ทีนี้ที่ที่บอกว่ามันมันค่าโอนมันแพงเนี่ยปัญหามันจะอยู่ที่ที่ดินด้วยว่าราคาที่ดินเป็นยังไง
ทายาทที่
อืม
นะครับ
ใช่ขึ้นกับราคาถูกแพง
ถ้าราคาที่ดินสูงค่าโอนมันก็สูงตามตามราคาประเมินนะครับครับ
อืม ถ้าร้อยล้านศูนย์จุดห้ามันก็แพง
<chuckles> ใช่
อ่าถ้าห้าแสนศูนย์จุดห้ามันก็ถูกอืม
ไม่ไม่ค่ะคุณถนอม คุณถนอมพูดในประเด็นไหนคะในกรณีประเด็นที่ต้องโอนใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ไม่อันนี้ผมถามเผื่อไปว่าถ้าวันหนึ่งถ้าวันหนึ่งเขาตายไงเขาทำพินัยกรรมให้คุณแล้วแล้วเขา
โอนโอนมรดก เรื่องงาน
อืม
ตายไงถึงมันมันมันจะอยู่ๆแล้วมันจะไปที่คุณโดยอัตโนมัติแต่มันก็ต้องเกิดการโอน
ค่ะ
อาต้องเสียค่าธรรมเนียม
กันไหมใช่ไหมจากผู้ตายไปสู่คุณน่ะซึ่งเป็นทายาท
อืม
ค่ะ
อ่ะ
ก็ต้องมี
อ๋อค่ะ
ตามพินัยกรรมอ่ะใช่อันนั้นก็ต้องเสียภาษีศูนย์จุดห้า
ค่าธรรมเนียมอยู่ดี
อ๋อ ศูนย์จุดห้า เท่านั้นเองค่ะค่ะ
อืมอืม
โอเคค่ะรับทราบค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะคุณถนอมคุณจิมมี่และท่านจีรศักดิ์ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ